เราขึ้นไปยังชั้น สาม ของ High City Mall ฮะ ที่นี่เนี่ยมีห้องสมุดสุดล้ำอย่าง Yuxi Shuzhai อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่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 ว้าวโอ้
ว้าว
โคตรเท่
เจอแล้วเจอแล้ว
เจ้าเหรอ
อะไรอ่ะ
แก้ว
อะไรอ่ะ
ตะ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 เฮ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่
เต้นเต้นเต้นไม่ไม่พูดเต้นเต้นเออเต้นเต้นเออเต้นเต้น
ห้องสมุด
ห้องสมุดสุดล้ำใจกลางเมืองกว่างโจว ที่นี่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยฮะ รวมถึงบริเวณรอบๆที่เราวุ่นวายกันก่อนจะเข้ามาตรงนี้ด้วยนะ อาจจะดูลึกลับหน่อย แต่ว่าก็อยากให้มากันนะนะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปเนี่ยสวยจริงๆ